สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ โดยจุดประสงค์การเรียนในวันนี้ คือ นักเรียนสามารถหาผลลบ โดยการตั้งลบ ไม่มีการกระจายที่ตัวตั้งไม่เกิน 1,000 เมื่อเช้า ครูไปตลาดเพื่อไปซื้อลูกชิ้นมารับประทานกับครอบครัว ถ้าครูมีเงินไปตลาด 198 บาท และซื้อลูกชิ้นไป 75 บาท ครูจะเหลือเงินกี่บาท ครูจะหาคำตอบได้อย่างไรครับนักเรียน ว่าครูเหลือเงินกี่บาท ใช่ครับนำ198 ลบด้วย 75 แล้วครูจะหาผลลบได้อย่างไรครับ มีคนแอบกระซิบครูมาว่าใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง10และแผ่นตารางหน่วย ในการหาผลลบ เก่งมากครับ แสดงว่ายังจำเนื้อหาในการหาผลลบ โดยใช้แผ่นตารางกันได้อยู่ จากสถานการณ์จะแสดงด้วยแผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง10แผ่นตารางหน่วยได้อย่างไรครับ ใช่เลยครับ ได้ 100 กับ 90 กับ 8 หน่วย แล้ว 198 ลบด้วย 75 หมายความว่าอย่างไรครับนักเรียน ใช่เลยครับ มีอยู่ 198 แล้วเอาออกไป 75 ก็คือเอาออกไป 70 1 10 2 10 30 40 50 60 70 กับ 5 หน่วย 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วย 4 หน่วย 5 หน่วย มาดูกันว่าเหลือเท่าไหร่กันครับ เหลือ 100 กับ 20 กับ 3 หน่วย หรือ 123 นั่นเอง ดังนั้น 198 ลบด้วย 75 เท่ากับ 123 แสดงว่าครูเหลือเงิน 123 บาท มาตรวจสอบกันครับ 123 บวกกับ 75 เท่ากับ 198 พอดีเป๊ะเลยครับ แล้วมีใครมีวิธีอื่นในการหาผลลบ นอกจากใช้แผ่นตารางอีกครับ ว้าวว้าวว้าวใช่เลยครับ เราสามารถหาผลลบโดยวิธีการตั้งลบ การหาผลลบโดยการตั้งลบ จะมีวิธีการตั้งลบอย่างไรครับนักเรียน เยี่ยมไปเลยครับ เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน ไม่ต้องรอช้าครับ มาดูวิธีการหาผลลบของ 198 กับ 75 กันเลยครับ ครับสำหรับ 198 เป็นจำนวนกี่หลักครับ ใช่ครับ มี 3 หลัก แล้วมีกี่ร้อย กี่สิบ กี่หน่วย เก่งมากครับ มี 100 กับ 90 กับ 8 หน่วย ซึ่ง 1 อยู่ในหลักร้อย ก็เขียนใต้หลักร้อย 9 อยู่ในหลักสิบ ก็เขียนใต้หลักสิบ 8 อยู่ในหลักหน่วย ก็เขียนใต้หลักหน่วย ส่วน 75 เป็นจำนวนกี่หลักครับ ใช่เลยครับ มี 2 หลัก แล้วมีกี่สิบ กี่หน่วยครับ เก่งมากครับ มี 70 กับ 5 หน่วย ซึ่ง 7 อยู่ในหลักสิบ ก็เขียนใต้หลักสิบ และ 5 อยู่ในหลักหน่วย ก็เขียนใต้หลักหน่วย การหาผลลบของ 198 กับ 75 เราก็จะเขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันได้แบบนี้นะครับ ถัดมาเราจะมาดูขั้นตอนการลบทีละขั้นตอนกันครับ ขั้นที่ 1 พิจารณาการลบในหลักหน่วย ซึ่ง 8 หน่วย ลบด้วย 5 หน่วย ได้ 3 หน่วย เขียน 3 ในหลักหน่วย ขั้นที่ 2 พิจารณาการลบในหลักสิบ ซึ่ง 90 ลบด้วย 70 ได้ 20 เขียน 2 ในหลักสิบ ขั้นที่ 3 พิจารณาการลบในหลักร้อย ซึ่ง 100 ลบ 0 ร้อย ได้ 100 เขียน 1 ในหลักร้อย ดังนั้น 198 ลบด้วย 75 เท่ากับ 123 มาตรวจสอบคำตอบกันครับ 123 บวกกับ 75 เท่ากับ 198 พอดีเป๊ะเลยครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน เอาล่ะครับ ถ้าไม่ยากเรามาหาผลลบจำนวน 3 หลัก ลบด้วยจำนวน 3 หลัก ที่ไม่มีการกระจายกันครับ หาผลลบของ 597 กับ 216 จำนวนใดเป็นตัวตั้งครับ ใช่ครับ 597 เป็นตัวตั้ง แล้วจำนวนใดเป็นตัวลบครับ เก่งมากครับ 216 เป็นตัวลบ ครับสำหรับ 597 เป็นจำนวนกี่หลักครับ ใช่ครับ มี 3 หลัก แล้วมีกี่ร้อย กี่สิบ กี่หน่วย เก่งมากครับ มี 500 กับ 90 กับ 7 หน่วย ซึ่ง 5 อยู่ในหลักร้อย ก็เขียนใต้หลักร้อย 9 อยู่ในหลักสิบ ก็เขียนใต้หลักสิบ 7 อยู่ในหลักหน่วย ก็เขียนใต้หลักหน่วย ส่วน 216 เป็นจำนวนกี่หลักครับ ใช่ครับ มี 3 หลัก แล้วมีกี่ร้อย กี่สิบ กี่หน่วยครับ เก่งมากครับ มี 200 กับ 1 สิบ กับ 6 หน่วย ซึ่ง 2 อยู่ในหลักร้อย ก็เขียนใต้หลักร้อย 1 อยู่ในหลักสิบ ก็เขียนใต้หลักสิบ 6 อยู่ในหลักหน่วย ก็เขียนใต้หลักหน่วย ถัดมาเราจะมาดูขั้นตอนการลบทีละขั้นตอนกันครับ ขั้นที่ 1 พิจารณาการลบในหลักหน่วย ซึ่ง 7 หน่วย ลบด้วย 6 หน่วย ได้ 1 หน่วย เขียน 1 ในหลักหน่วย ขั้นที่ 2 พิจารณาการลบในหลักสิบ ซึ่ง 90 ลบด้วย 1 สิบ ได้ 80 เขียน 8 ในหลักสิบ ขั้นที่ 3 พิจารณาการลบในหลักร้อย ซึ่ง 500 ลบด้วย 200 ได้ 300 เขียน 3 ในหลักร้อย ดังนั้น 597 ลบด้วย 216 เท่ากับ 381 มาตรวจสอบกันดูนะครับ 381 บวกกับ 216 เท่ากับ 597 พอดีเลย ง่ายมากเลยใช่ไหมครับนักเรียน ถ้าอย่างนั้นเรามาลองทำไปพร้อมกันอีกสักข้อครับ การหาผลลบของ 487 กับ 83 ซึ่งนักเรียนไม่ต้องเขียนชื่อหลักก็ได้ครับ ว่าแต่ข้อนี้จำนวนใดเป็นตัวตั้งครับ ใช่เลยครับ 487 เป็นตัวตั้ง แล้วจำนวนใดเป็นตัวลบครับ เก่งมากครับ 83 เป็นตัวลบ โดยเราก็จะเขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็เริ่มหาผลลบทีละขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นที่ 1 พิจารณาการลบในหลักหน่วย ซึ่ง 7 หน่วย ลบด้วย 3 หน่วย ได้ 4 หน่วย เขียน 4 ในหลักหน่วย ขั้นที่ 2 พิจารณาการลบในหลัก 10 ซึ่ง 80 ลบด้วย 80 ได้ 0 10 เขียน 0 ในหลัก 10 ขั้นที่ 3 พิจารณาการลบในหลักร้อย ซึ่ง 400 ลบด้วย 0 ร้อย ได้ 400 เขียน 4 ในหลักร้อย ดังนั้น 487 ลบด้วย 83 เท่ากับ 404 มาตรวจสอบกันดูครับ 404 บวกกับ 83 เท่ากับ 487 พอดีเลย ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนอยากหาผลลบได้คล่อง เราก็ต้องทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเยอะๆนะครับ และวันนี้นักเรียนก็ได้ทราบกันแล้วว่า วิธีการหาผลลบ โดยการตั้งลบ ไม่มีการกระจายทำได้โดย เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกัน มาลบกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย ตามลำดับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันต่อไป วันนี้สวัสดีครับ